อาจจะมืดหน่อยนะ เอฟ ซี โอ้โห โอ้โหอยู่จริงด้วยป่ะ สี่คน อ่ะอยู่ลึกให้ถุงนึงไป อยู่ลึกอยู่ลึก โอ้โหสวัสดีจ้ายายแข็งแรงอยู่เลย
อันนี้อันนี้ลูกสาว
เอานี่ลูกสาวยายเหรอโอ้โหนึกว่ายาย โอ้โหเซอร์ไพรส์ผมเรื่อยเลย
แม่ลุกแล้วแล้วแป๊บ
ตอนแรก โอ้โหนึกว่ายาย
นี่นี่ป้ายนี่นี่นี่ยุนี่นี่
ว้าว เก้าสิบเอ็ด อายุยืนมาก เอาอีกถุงหนึ่งเอาแต่
คิวไม่มาทางบ้านเหนือวัดแล้ว
มาสิ
ใต้วัดหมดแล้ว
มาสิ เอฟ ซี เขาบอกให้ต้องมาที่นี่มาหายายกำไรก่อน โอ้โห เก้าสิบเอ็ด สวัสดีจ้ายายจ๋า สวัสดีจ้า มาหานะจ๊ะยายเห็นอยู่ไหมจ๊ะ สวัสดีจ้า มาหา ยินดีจ้า
ลูกหมูลูกหมูพาพี่การมาแม่ ลูกหมูลูกหมูพามา ช่วยช่วย
โอ้ยายเก้าสิบเอ็ดแล้วเหรอจ๊ะ อ๋อไปหลายที่เลยจ้ะวันนี้ไปช่วยมาหลายที่รอบก็เลยมาดึกหน่อยจ้ะ ใช่ ใช่แม่พักผ่อนนะจ๊ะเกรงใจนะมาปลุกดึกดึก เก้าสิบเอ็ดยังแข็งแรงอยู่เลยอะ เดินคล่องเลยผมอยากเก้าสิบเอ็ดแล้วผมเดินคล่องแบบนี้บ้างจังเลยอะ
หน้าหน้าเหมือนกันเลยครับพี่แตง
ผมต้องมีสูตรยังไงจ๊ะ มีสูตรดูแลตัวเองยังไงจ๊ะ
ดูไงแม่ดูแลตัวเองยังไงแม่อายุยืนอย่างเงี้ย
อายุยืนทำไงนะว้า เต้นเหรอจ๊ะเนี่ย เต้นโอ้โห เห็นไหมหัวใจ โอ้ยโอ้โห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  เสริงใหญ่เลยอะ เหรอจ๊ะแบบ เสริงเลยใช่ไหมนะ โอ้ใหญ่กำไรน่ารักมากเลยอะ น่ารักมากขอบคุณนะจ๊ะเดี๋ยวรอบหน้ามาน้ำแห้งๆมาเต้นด้วยจ้ะขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณมากขอบคุณมากน่ารักมากเลย โอ้โหสุดยอดนี่มาคุ้มมาคุ้ม มาทุกคนเคล็ดลับ ความ เยาว์วัยคือเด้งนะ ยายกำไรนะครับ ขอบคุณจ้า จ้าอันนี้คือ ที่คนเขาบอกว่าให้เข้ามาเลยเพราะว่าสองเก้าคือแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว